สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยข้อ สิบ ในเรื่องของทฤษฎีจำนวน โดยนำเสนอคุณครูสุรกิจกุหลาบเพชรทองนะครับ นั้นมาเริ่มกันเลยครับ โดยข้อ หนึ่ง โดยจากข้อ สิบ ที่ว่าข้อความในข้อความในข้อใดต่อไปนี้ผิดนะครับ ซึ่งมาเรามาพิจารณาข้อ หนึ่ง กันนะครับ หนึ่ง ถ้า a และ b b และ n เป็นจำนวนเต็มบวก ซึ่ง n และ b ซึ่ง n หาร a ลงตัว และ n หาร b ลงตัว แล้ว n หารหรมของ a และ b ลงตัวด้วย ซึ่งเมื่อเราพิจารณาแล้วมันจะถูก ถูกเพราะอะไร เพราะว่า หนึ่ง ถูกเพราะจากที่กำหนด n หาร a ลงตัว และ n หาร b ลงตัว ก็แสดงว่า n เป็นตัวประกอบร่วมของ a และ b เนื่องจาก a a b และ n เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มบวก และจากความหมายของหรมของ a และ b ทำให้ได้ว่า n ต้องหารหรมของ a และ b ลงตัว เช่น เช่น โดยถ้าเรากำหนดนะครับ โดยให้ n เท่ากับ สอง a เท่ากับ สี่ b เท่ากับ หก เมื่อเรานำมาแทนแล้วจะได้ สอง หาร สี่ ลงตัว สอง หาร หก ลงตัว แล้ว สอง หารหรมของหารหรมของ สี่ และ หก ลงตัว ซึ่งจากความสัมพันธ์นี้เราก็จะได้ว่า n นั้นต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับหรมของ ab ซึ่งเรามาดูข้อ สอง ว่าถ้า a และ b และ n เป็นจำนวนเต็มบวก ซึ่ง a หาร n ลงตัว และ b หาร n ลงตัว แล้วครนของ a และ b หาร n ลงตัวด้วย ซึ่งข้อ สอง นี้ถูก ถูกเพราะอะไร เพราะว่าจากที่กำหนด a หาร n ลงตัว และ b หาร n ลงตัว ก็แสดงว่า n เป็นตัวคูณร่วมของ a และ b เนื่องจาก a b และ n เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มบวก และจากความหมายของครนของ a และ b ทำให้ได้ว่าครนของ a และ b ต้องหาร n ลงตัว โดย โดยเรามายกตัวอย่างนะครับ ก็มีว่าเราให้ a เท่ากับ สอง b เท่ากับ สาม และ n เท่ากับ หก เราก็จะได้ว่า สอง หาร หก ลงตัว สาม หาร สอง หาร หก ลงตัว สาม หาร หก ลงตัว แล้วครนของ สอง และ สาม หาร หก ลงตัว ซึ่งเป็นจริง ซึ่งจากความสัมพันธ์นี้เราจะได้ว่าครนของ a และ b ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ n เรามาดูข้อ สาม ถ้า a และ b และ n เป็นจำนวนเต็มบวก ซึ่ง a หาร n ลงตัว และ b หาร n ลงตัว แล้ว a คูณ b หาร n ลงตัว ข้อนี้ผิดเพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าเมื่อเราแทนค่า a เท่ากับ เก้า b เท่ากับ สาม n เท่ากับ สิบแปด เราก็จะได้ว่า เก้า หาร แปด ลงตัว สาม หาร สิบแปด ลงตัว แต่พอเอา a และ b มาคูณกันได้ ยี่สิบเจ็ด มันจะหาร สิบแปด ไม่ลงตัว ซึ่งมันเป็นเท็จ แต่มันก็จะมีกรณีกรณีที่หารลงตัวคือเมื่อเราแทน a เท่ากับ สาม b เท่ากับ หก n เท่ากับ สิบแปด ซึ่ง สาม หาร สิบแปด ลงตัว และ หก หาร สิบแปด ลงตัว แล้วเมื่อนำ a และ b มาคูณกันก็ได้ สิบแปด ซึ่ง สิบแปด หาร สิบแปด ลงตัว ซึ่งเป็นจริง แล้วเรามาดูข้อ สี่ ซึ่งเรามาพิจารณาคือถ้า d ถ้า d และ c เป็นหรมและครนของจำนวนเต็มบวก m และ n เป็นจำนวนเป็น ของจำนวนเต็มบวก m และ n ตามลำดับ แล้ว d คูณ c เท่ากับ m คูณ n เรามาดูนะข้อ สี่ ถูกเพราะอะไร ถูกเพราะว่าเนื่องจาก จากนิยามที่ว่า a คูณ b เท่ากับหรมของ ab ครนของ ab คูณหรมของ a ของ ab ซึ่งเรามาพิจารณาจากว่าถ้าเราแยกตัวประกอบของ a และ b แล้วนำมาคูณกันผลลัพธ์จะต้องเท่ากับ a คูณ b เช่น หก แยก factor ได้สองคูณสาม ยี่สิบเจ็ด แยก factor ได้สามคูณสามคูณสาม เราก็จะได้ว่า หกคูณยี่สิบเจ็ด เท่ากับสองคูณสาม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  ก็จะมีค่า หนึ่งร้อยหกสิบสอง เท่ากันทั้งสองข้าง จากนั้นเราก็มาพิจารณาหรมการหอการหาหรมจากการแยกตัวประกอบคือเอาเฉพาะตัวที่ซ้ำกัน ซึ่ง หก นั้นแยกได้สองกับสาม ยี่สิบเจ็ด แยกได้สามคูณสามคูณสาม ตัวที่ซ้ำกันนั้นก็คือสาม เราก็จะได้ว่า หรมของหกและยี่สิบเจ็ดนั้นคือสาม แล้วเราก็มาพิจารณาที่ครนอีก การหาครนจากการแยกตัวประกอบคือเอาตัวทุกตัว คือเอาทั้งหมดเลย แต่ว่าถ้าตัวไหนซ้ำกันก็เอาแค่ตัวเดียว ก็คือหกก็จะแยกได้สองกับสาม ยี่สิบเจ็ดก็จะได้แยกได้สามคูณสามคูณสาม ซึ่งตัวที่ซ้ำกันก็มีตัวเดียวคือสาม เพราะฉะนั้นครนของ หกกับยี่สิบเจ็ดก็ได้สองคูณสามคูณสามคูณสาม ดังนั้นถ้านำหรมคูณครนเราก็จะได้จำนวนตัวประกอบเท่าเดิม คือหกคูณยี่สิบเจ็ดก็จะเท่ากับ หรมของหก หกและยี่สิบเจ็ดคูณกับครนของหกและยี่สิบเจ็ดก็จะได้ว่าสองคูณสาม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 ก็จะเท่ากับสาม คูณสองคูณสาม คูณสามคูณสามมันก็จะได้ค่าเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบสองเท่ากันครับ